สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี การมังกร พฤษภ เมษ การมังกรพฤษภเมษ ไพ่กลับหัวหมดเลย ไพ่กลับหัวหมดเลย คนเนี้ย ไม่ใช่คนอื่นคนไกลอ่ะ ไม่ใช่คนที่คุณไม่รู้จัก แล้วการที่เขาเข้ามา การที่เขากำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ด้วย เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเข้ามา แสดงว่าคุณต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว <laughs> อาจจะเป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆอะไรของคุณน่ะนะคะ คือมันไม่ได้มีความเซอร์ไพรส์ ไม่ได้มีการตกใจ เหมือนแล้วบางคนมันเหมือนกับ มีการนัดหมายหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อมา เดี๋ยวเขาจะมาหา เดี๋ยวเขาจะมาเจอ หรือเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เหมือนมีการวางแผน มีเป้าหมายเอาไว้แล้ว คนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เป็นคนไม่ค่อย มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่ มีความคิดที่ค่อนข้างเก่าล้าสมัยหรือว่า เป็นคนหัวโบราณก็ได้อะ คือ ไม่ค่อยพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยก้าวทันโลก โลกทุกวันนี้เขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่า อ่ะ ฉันรู้มาเท่านี้ ฉันก็จะอยู่ของฉันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยจะ เหมือนแบบจริงจังได้ไม่นานอะ เขาเรียกว่าอะไรอะจับจดเหรอ เป็นคนที่แบบคือสมมุติมีความตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างอะตอนแรกอาจจะมีความตั้งใจอาจจะมีความมุ่งมั่นแต่ทำไปได้สักพักหนึ่งก็แบบ ขี้เกียจแล้วพอแล้วไม่ไปต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางที บ่อยครั้งเลยแหละที่ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ คือทำอะไรไม่สุดอะคนเนี้ย ทำอะไรไม่ค่อยสุด แล้วก็ชอบติดกับดักความคิด ของตัวเอง ทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตมีปัญหาในการทำนู่นทำนี่ เพราะความคิดของเขา หนึ่งคือเขาไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่ยอมรับอะไรใหม่ๆไม่ยอม พัฒนาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าคิดไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ บางทีมีความฝันนะคิดแพลนเอาไว้แต่ไม่กล้าทำไม่กล้าลงมือทำกลัวไม่สำเร็จ อะไรแบบนี้ เป็นคนที่ มีดีอยู่กับตัวแต่เอาออกมาใช้ไม่เป็น หมายความว่า บางคนคนเนี้ยเขาอาจจะได้รับการศึกษา มาอย่างดี ได้เรียนโรงเรียนดีๆนะคะ เรียนกับคนเก่งๆครูที่สอนก็เก่งอยู่ในสังคมที่ดีคือ เหมือนกับ อยู่ในจุดที่เรียกว่าพร้อมอ่ะ มีอะไรที่ติดตัวมา ฐานะการเงินครอบครัว support มีพร้อมทุกอย่างแต่ กลับดึงมันออกมาใช้ไม่เป็น ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นทั้งๆที่ตัวเองอะ เรียกได้ว่า มีพร้อมมากกว่าหลายๆคน มีดีติดตัวมานะคะ มีของติดตัวมาแต่เอาออกมาใช้ไม่เป็น ลักษณะของเขาอะเป็นอย่างนี้ <laughs> ดูสิไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับ เขาอีก คนนี้เป็นคนรักอิสระไม่ยึดติดกับใครนะคะ แล้วก็ คือเขา เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์แบบเด็กๆอ่ะ คือมีความสดใสร่าเริง แต่ว่า ไอ้ความสดใสร่าเริง มันกลับทำให้เขาอาจจะไม่โตสักที ความคิดความอ่านของเขาอาจจะดูแบบ เหมือนเป็นเด็กอ่ะ เป็นเด็กไม่ยอมโต ร่าเริงไปวันๆ สดใสไปวันๆ แต่ว่าไม่ได้คิดวางแผนชีวิตหรืออนาคตอะไรให้ดีอ่ะ รักอิสระนะคะ ชอบอะไรที่สนุกสนาน เป็นคนอารมณ์ขัน ตัวเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ แต่คือเป็นคนที่ไม่ได้แบบเข้าหาคนอื่นอะ ไม่ได้แบบเจ้าชู้แบบเข้าไปจีบคนนู้นคนนี้ หรือเข้าไปหว่านเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่นที่เข้าหาเขาเอง แล้วตัวเขามักจะมีคนเข้าหาอยู่เรื่อยๆด้วยคนเนี้ย มีแรงดึงดูด อาจจะเป็นคนหน้าตาดีนะคะ แล้วก็ด้วยความเสน่ห์ความสดใสของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าลองใครได้รู้จักเขาจริงๆแล้วอาจจะถอยออกไปเองก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาอ่ะ มีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงอ่ะ ทีเนี้ยการอยู่กับคนที่เป็นเด็กแบบเนี้ย ความคิดเป็นเด็กอยู่ตลอดไม่พัฒนาตัวเองเนี่ย เหนื่อยนะ มันเหนื่อยนะ อ่ะ แล้วเขาจะเข้ามาทำไมคะ เขาต้องการอะไรเดี๋ยว ขอดูหน่อย ใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งแล้วกัน เขาจะเข้ามาหาคุณเพราะอะไร เขาต้องการมีมิตรภาพที่ดีกับคุณ ส่วนหนึ่งนะ เรามองว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณ คือถ้าเป็นอะไรไม่ได้ก็ขอเป็นเพื่อนละกัน ไม่อยากจะตัดขาดกับคุณ ไม่อยากจะสูญเสียคุณไป เขามีความผูกพันอะไรบางอย่างกับคุณด้วย บางคนคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานาน หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันมานาน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ on on off off มันตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วต่อให้เขาจะเป็นคนยังไงก็ตาม จะเป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัด หรือเป็นคนรักอิสระ หรือเป็นคนที่แบบ นิสัยเหมือนเด็กอะไรยังไงอ่ะ เราว่าเท่าที่ดูอ่ะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด จริงๆแล้ว เขาอยากจะดูแลคุณด้วยนะ มันจะทำได้เหรอ ฮะ เนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าเขาอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณน่ะ เขาเองอ่ะก็ต้องดูแลคุณได้ เขาจะต้อง มีความใจเย็น มีความ อบอุ่น มีความอ่อนโยนมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น มีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาจะพยายามทำด้วย เขาจะพยายามทำ เพราะเขา รู้สึกว่าเขาจะต้องทำเพื่อที่จะรักษาคุณเอาไว้ เขาจะทำได้ไหม อู้ หนึ่งดาบ ทำได้ด้วยแฮะ เนี่ย รู้ไหมทำไมเขาถึงทำได้ เพราะเขาจะต้องง้อคุณน่ะ บางทีพฤติกรรมหรือความคิดหรือทัศนคติอะไรของเขาอะค่ะ มันบิดเบี้ยว มันทำให้เขาสูญเสียอะไรไป จริงๆเขาอาจจะได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้นะ อาจจะได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็โตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย จากที่ก่อนหน้านั้นน่ะ นิสัยเหมือนเด็ก ความคิดเหมือนเด็ก ไม่รับฟังอะไร ไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่มีการวางแผนใช้ชีวิต ใช้ชีวิตไปแบบเรื่อยเปื่อย ตอนนี้ จะกลายเป็นคนที่นิ่งขึ้น โตขึ้น มีสติมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แสดงว่าเริ่มคิดได้ คิดได้แล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่คิดได้ด้วยอ่ะ มันเหมือนกับไฟบังคับว่า เออไม่ได้ละ ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันต้องทำ ฉันต้องทำให้ได้ด้วย จริงๆอ่ะ ถ้าเขาจะทำ เขาทำได้ เพราะอย่างที่บอกเขามีครบ เขามีของของเขาอยู่แล้ว เขาไม่ต้องดิ้นรนมากเหมือนคนอื่นๆด้วยซ้ำ ถ้าเขาอยากจะเป็นคนที่ ดี อยากจะใช้ชีวิตให้ดี เขาแค่ดึงสิ่งที่เขามีออกมาใช้ ความรู้อะไรต่างๆที่เขามีติดตัว เอาออกมาใช้แค่นั้นน่ะ มันก็ได้แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเปลี่ยนน่ะ เขาเปลี่ยนได้ แค่เขาต้องหนักแน่นให้มากหน่อย แค่นั้นเอง ซึ่งถ้าถามจากไพ่ ไพ่ก็บอกว่าทำได้ ทำได้ แล้วก็ดูมีความหนักแน่นนะคะ อาจจะมีความแบบ โอเค มันไม่ได้หนักแน่นแบบ 100% หรอก ไม่ได้มั่นใจแบบ 100% หรอก มีความไม่แน่ใจ มีความรู้สึก ขัดขัดอยู่ในใจบ้าง แต่ว่า อ่ะ ความตั้งใจดี ความตั้งใจมาเต็มที่ เต็มร้อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วขอดูหน่อยว่าการมาของคนคนนี้ การเข้ามาของคนคนนี้ค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกยังไง ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว จะเป็นยังไง โอเค ก็อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอย คนที่คุณเองก็ยังมีความหวังอยู่กับเขานะคะ แล้วก็โอเคแหละ มันดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เป็นโอกาสที่ดีด้วย เห็นไหม Wheel of Fortune เหมือนคนถูกลอตเตอรี่อ่ะ โชคดี แล้วก็อันเนี้ย Ace of Wands เห็นไหม ในจอเขียนว่า congratulations for getting visa อ่ะ มันเป็นข่าวดีแน่นอนนะคะ การกลับมาของคนคนนี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาไปปรับไปเปลี่ยนไปแก้ไขข้อบกพร่องของเขาแล้ว ส่วนคุณจะให้โอกาสไหม อันเนี้ย ก็ใช้วิจารณญาณของคุณแล้วกัน ถ้าจากไพ่เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเร็วๆนี้ แต่ถ้าจากหัวข้อเราบอกว่ากำลังจะเข้ามา ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้ว คุณ รู้ละว่าเป็นใคร คุณไม่ต้องไปคาดหวัง คุณไม่ต้องไปเฝ้ารอ ไม่ต้องไปนับวันเวลารอ เพราะยิ่งคุณไปโฟกัส ไป นั่งนับวันรอให้เขามา รอให้เขาเข้ามา มันจะยิ่งช้า มันจะยิ่ง delay นะคะ เขาจะมาตอนที่คุณแบบเผลอๆ ตอนที่คุณไม่ได้สนใจ ตอนที่คุณไปสนใจสิ่งอื่น ไปโฟกัสสิ่งอื่น หรือทำอะไรของคุณเพลินๆไป ไม่ต้องไปสนใจเขา แล้วเดี๋ยวเขาเข้ามาเองนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ